มอลทิเซอร์ถังแค่นี้เนี่ยนะ เล็กจิ๋วเท่าแมลงสาบ ส่วนฉันมีมอลทิเซอร์ถังกลางโอ้โห ใช่แล้ว ฉันมีมอลทิเซอร์ถังใหญ่ มันต้องอร่อยมากแน่ ฮะ เวนสเดย์เธอได้เล็กนิดเดียว แล้วยังไง ยังไงมันก็อร่อยแน่แน่ ฉันรู้แล้วว่าจะกินยังไง ใช้หลอดกินจะง่ายกว่า โอ้ใช่ได้กินแล้ว อร่อยมากช็อกโกแลตแสนอร่อย ไมค์ตานาย
Let's go!
เยี่ยมใช่เลย ฉันมีไอเดียเหมือนกัน ในกระเป๋าฉันมีอุปกรณ์ในการทำสไลเดอร์ ฉันจะสร้างมันเดี๋ยวนี้ เยี่ยมมาก พร้อมแล้ว ฉันต่อได้เรียบร้อย และทีนี้ก็ใส่มอลเทเซอร์อันแรกลงไป ดูเจ๋งจังเลยดูสิ รอที่ทางออก แล้วก็พร้อมกิน อร่อยจัง ต้องใส่ไปเยอะๆ ลงไปเลยช็อกโกแลตแสนโปรดของฉัน ฉันนี่มันคืออัจฉริยะจริงๆ โอ้ใช่แล้วเจ๋งมากเลย
Oh my.
ยมยมยม ฉันอยากกินมากกว่านี้มากกว่านี้ อะไรหมดแล้วเหรอ ถามจริงโมโหแล้ว อินิดกินต่อเลย ได้ ฉันไม่ได้เป็นแค่ถังใหญ่นะ แต่ลูกมอลทิเซอร์ยังใหญ่มากๆด้วยเท่าหัวคนเลย อร่อยจัง แบ่งเราเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมอ่ะ มันเป็นของฉันคนเดียวนะ ฉันไม่แบ่ง มันอร่อยมากเลย แบบนี้ไม่ได้ ถ้าอินิดไม่ยอมให้เอง ฉันจะใช้วิธีของตัวเองล่ะ ต้องเจาะรูที่ใต้โต๊ะ แล้วก็ใช้ที่เผาอันนี้ โอ้ใช่ ออกมาแล้ว เอ้ย แล้วมันหายไปไหนหมดอ่ะ เวนสเดย์เธอขโมยของฉันได้ไง แม่บ้างเหรอ โทษทีก็เธอไม่ยอมแบ่ง
Okay.
ซีเรียลและนมเล็กจังเลยอ่ะ ฉันไม่ถูกใจเลย ซีเรียลสีรุ้งแบบนี้ เป็นอีกครั้งที่ฉันโชคดีมาก ฉันได้ซีเรียลและนมกล่องใหญ่ โอ้ดีใจจังเลย ไม่ได้เริ่มก่อนนะ มันเล็กนิดเดียว เอาคืนมานะ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว เพราะว่ามันเล็กมาก ฉันเลยต้องกินให้เข้ากัน มีโต๊ะเล็กๆและก็จานเล็กๆผ้าเช็ดปากน้อยๆ เปิดกล่องซีเรียล เทใส่ชาม โอ้น่ารักจังเลยอะ จากนั้นก็เทนม ดูน่ากินสุดๆต้องลองแล้ว อร่อยจัง อร่อยมากๆ ฉันกินหมดแล้วเวนสเดย์ตาเธอ
Let's go.
ฉันเตรียมชามสีดำสุดโปรดไว้แล้วและช้อนรูปจอบด้วย เทซีเรียลใส่จาน เทนม ติงมาหาฉัน ป้อนฉันทีนะ อร่อยจังเอาอีกช้อนสิ แม่จ๋าอะไรกันเนี่ยมือไร้ตัว นั่นมันคือติงสมาชิกในครอบครัว ขอบคุณนะที่ช่วยติงเก่งมาก เอาชามไปได้แล้ว ตาอินิด โอ้เย่ตาฉันแล้วหิวมากๆ เอาล่ะฉันนึกอะไรออกแล้วฉันต้องการชามที่มีขนาดใหญ่ และฉันรู้ว่าจะหาได้ที่ไหน อ๋อนี่ไงสระน้ำของฉัน เทนมลงไป จากนั้นก็เทซีเรียลอันใหญ่ น่ากินจังเลย ฉันเติมเต็มความฝันของฉันที่อยากว่ายน้ำในซีเรียลสีรุ้ง อ๋อรู้สึกดีจัง เกือบลืมเป็ดน้อยไปเลย เยี่ยมมาก ทีนี้ก็มากินกันเถอะ อ๋อใช่สนุกจัง นี่มันคือโดนัทเหรอทำไมเล็กขนาดนี้ ส่วนฉันมีโดนัทแสนสวยปกติฉันกินแบบนี้ทุกวัน ส่วนฉันมีโดนัทชิ้นเบ้อเริ่มฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยอยากลองเร็วๆจังฮ่าฮ่าเวนส์เดย์ของเธอเล็กมากเลย เวนส์เดย์ทำให้พวกเรากลัวสิ ไม่ได้ตั้งใจนะแต่ดีใจที่เขากลัว ฉันทำให้มันแบนเพื่อให้มันใหญ่ขึ้น แค่ทุบก็ได้แล้ว ดูนี่สิมันดูใหญ่ขึ้นเยอะ อร่อยมากๆ ฉันกินหมดแล้วถึงตาเธออินิด เยี่ยม ฉันมีไอเดียเหมือนกัน ชอบปากหวานๆไหม พร้อมจูบทุกคนเลย เริ่มที่ฉันสิอินิด ไม่เราเป็นเพื่อนกันนะ โอ้มาชิมปากตัวเองดีกว่า ปากอร่อยจริงๆด้วย ได้เวลากินโดนัทแล้ว นุ่มจังเลย มีความสุขจัง ทีนี้ก็ไม่แล้ว ในที่สุดฉันรอมาตั้งนาน เอาล่ะโดนัทใหญ่ขนาดนี้ต้องกินอย่างเจ๋งๆ เอาผ้าเช็ดปากผืนใหญ่มา โทษทีนะเวนส์เดย์ เอาล่ะมากินกันเถอะ อร่อยมากๆ ฉันอยากกินแบบนี้ตั้งนานแล้ว สาวๆคงใช้เวลาอีกนานนะ ฉันไม่รีบหรอก ฉันอยากมีความสุขในทุกๆคำ โอ้ยฉันกินมากเกินไป แต่ว่ายังกินได้อีก ฉันจะกินให้หมด เหลืออีกแค่นิดเดียวแล้ว เป็นไงกินหมดแล้วยังไหม เก่งมากจ้า ยินดีด้วย ผ่านไปต้อง100 ปีแน่ ฉันดีใจมากๆเลย มันอร่อยที่สุดในชีวิตฉัน ปุ่มอะไรกันเนี่ย เดาไม่ถูกเลยอ่ะ งั้นฉันจะกดก่อนนะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิ โอ้โห อะไรกันเนี่ย มันคือช็อกโกแลตแท่งเล็กๆ น่ารักจัง น่าเสียดายที่จะกินนะ แต่ยังไงก็จะกิน ช็อกโกแลตไม่เคยไม่อร่อย แต่ว่าหมดแล้วอ่ะ ฉันอยากกินอีกขออีกขออีก โทษทีนะ ตอนนี้ตาฉันแล้ว กดปุ่ม ทำไมต้องตกใจด้วย มันก็แค่ช็อกโกแลต เอาห่อออก ทีนี้ ฉันจะจัดการมันด้วยมีด ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มาต่อกัน และตอนนี้ฉันมีโลงศพช็อกโกแลต เป็นไงล่ะ มันทั้งสวยและก็อร่อยมาก มาลองกัน โอ้ใช่ ฉันชอบ ไหม รีบกดเร็วเข้า ก็ได้ก็ได้ กดแล้ว แล้วช็อกโกแลตของฉันอยู่ไหน ไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเห็นแล้ว มันกำลังพุ่งมาหาเรา มันใหญ่มากเลย ทำยังไงดี อีกไม่กี่นาทีช็อกโกแลตจะพุ่งชนโลก มีใครรู้วิธีหยุดมันบ้างไหม โอ้ไม่นะ เราขาดการติดต่อทุกคนหนีแล้ว
Let's go!
อีนิดเอาไดร์เป่าผมมาลอยช็อกโกแลตกันเถอะ พวกเธอเดี๋ยวฉันช่วย เพิ่มพ่นไฟดีกว่า เจ๋งสำเร็จแล้ว ฉันมีล่มด้วย ฝนตกเป็นช็อกโกแลตจริงๆอะสุดยอดไปเลย อร่อยมากๆ เจ๋งจริง สาวๆ อีนิดเวนสเดย์ทางนี้ค่ะ หนูวาดรูปเสร็จแล้ว หนูต้องการพิซซ่า ทำพิซซ่าให้หน่อยได้ไหม แน่นอนไม่เห็นต้องถาม ได้เลย เฮ้ยอินิดหยุดนะ เอาไม้นวดแป้งมา เธอไม่รู้วิธีทำอาหารเลย คิดแป๊บนึงนะ ใช่แล้ว ฉันจะทำพิซซ่าหวานๆ แป้งพิซซ่าต้องทำมาจากหมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้า แต่ถ้าไม่มีไม้นวดแป้ง ฉันมีเครื่องจักรที่ควบคุมด้วยรีโมทบังคับ เอามารีดแบบนี้ดีมาก สุดยอดไปเลย เวนสเดย์ดูนี่สิ แป้งพิซซ่าของฉันพร้อมแล้วเธอคิดว่าไง เลวร้าย อย่างนั้นเหรอ แต่ฉันตั้งใจมากนะ ช่างเถอะ มาเพิ่มท็อปปิ้งกัน ใช่แล้วมาร์ชเมลโล่เหลวหวานหวาน แบบนี้ฉันคิดว่าพอแล้ว ละเลงให้ทั่ว ต่อไปฉันต้องการ gummy มันทั้งน่ารักและก็สวย ใส่ลงไปบนพิซซ่าของฉันด้วย เยี่ยมมาก จากนั้นก็เพิ่มลูกกวาดเหมือน sprinkle แสนสวย ยูฮูพิซซ่าของฉันพร้อมแล้ว ดูน่ารักมากเลยเวนสเดย์ว่าไง
Okay.
น่ารักสวยแต่ไม่อร่อยแน่นอน มาดูพิซซ่าแสนอร่อยดีกว่าว่าต้องทำยังไง ขั้นแรกเปลี่ยนแป้งให้เป็นสีดำ จากนั้นก็ปั้นให้แป้งดูเหมือนแมงมุม ติง ฉันต้องการแก จัดการซะ มือฉันจะได้ไม่เลอะ เยี่ยมมาก
Cool.
ขอบคุณนะ ติงทำแป้งแล้ว หน้าที่ของฉันคือเพิ่มไส้ มีเปปเปอโรนี่ และก็ตาจากพริกสีแดง จากนั้นอีโต้คมๆกับชีส หั่นและก็ม้วนในแป้ง นี่จะเป็นขาแมงมุมของฉัน พิซซ่าของฉันใกล้เสร็จแล้วแค่ต้องย่างให้สุกด้วยเครื่องพ่นไฟ สมบูรณ์แบบ พิซซ่าของฉันพร้อมแล้ว แมงมุม เจน ลองพิซซ่าได้ ทุกคนเตรียมอะไรมาบ้างนะ ว้าว เจ๋ง อะไรอะแม่จ๋า แมงมุมยักษ์น่ากลัวจังเลย มันคือแมงมุมจริงๆเหรออ๋อเดี๋ยวก่อนนะ มันคือพิซซ่าแมงมุม มีเปปเปอโรนี่ด้วย อร่อย และขาของมันก็กินได้เหมือนกัน ว้าว มีชีสอยู่ข้างในด้วย สุดยอดไปเลย อร่อยจริงๆ
Cool. Yes.
ก็ฉันเป็นคนทำ ว้าว พิซซ่าสีชมพูกับเยลลี่ ไม่ธรรมดา หนูไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ต้องลอง ทั้งหวานและก็อร่อยมากๆ วิเศษ และแน่นอน พิซซ่าของอีนิดชนะ ได้ยินหรือเปล่า เย้ เราต้องเต้นเพื่อผ่อนคลาย โอ้เจนว่าเสร็จแล้วอ่าฮะ และนี่คือเครื่องดื่ม หนูอยากได้เครื่องดื่มแสนอร่อย ได้เลย แน่นอน ฉันต้องการหม้อยาของฉัน ในหนังสือมนต์ดำ ฉันจะหาสูตรที่ดีที่สุด โอ้ อยู่นี่ไง นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ ดีมากที่ฉันมีทุกอย่างที่ฉันต้องการสำหรับสูตรนี้ มาเริ่มทำเครื่องดื่มกัน เทแฟนต้ารสผลไม้ลงไป จากนั้นก็นำมูกกอบลินสีม่วง มันยืดได้อย่างสวยงาม ต่อไปก็เป็นกบ เยี่ยมมาก ยาของฉัน เอ้ย หมายถึงเครื่องดื่มนะ เสร็จแล้วอินิดทำอะไรอยู่ ก็กินวิปครีมไง กินไม่ได้เหรอมันอร่อยมากๆนะ ติง ฉันต้องการแก ไปเบี่ยงเบนความสนใจของอินิด ส่วนฉันจะเอาวิปครีมของเธอมา อร่อยจังเลย ฉันชอบ โอ้ อะไรอ่ะ มีบางอย่างแปลกๆนะ ฮะจักรจีจักรจีฉันเส้นตื้นนะ หยุดใครอ่ะ ดีมาก ได้วิปครีมแล้ว เยี่ยม มันคือสิ่งที่เครื่องดื่มของฉันขาดหายไป บีบวิปครีมสวยๆ ต่อไปฉันต้องการเจลรสเปรี้ยว บีบเจลเปรี้ยวปรี๊ดลงไปเลย ที่เหลือก็ตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตา แล้วก็หลอด ลองได้แล้วล่ะ ว้าว สวยจังเลย ฉันจะเริ่มทำเครื่องดื่มเหมือนกัน ฉันต้องการเป๊ะเลย ใช่แล้ว มันอร่อยมากๆ ใช้มีดเอาลูกบอลออกไปก่อน เยี่ยม สำเร็จ หวาน อร่อยจัง เทใส่แก้ว อะไรต่อนะ ใช่แล้วฉันต้องการน้ำแข็ง ในตู้เย็นมีเยอะมาก แต่ฉันต้องการน้ำแข็งบด ใช้ค้อนทุบน้ำแข็งให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ยูฮูสนุกจังเลยอีนิดระวังหน่อยได้ไหม เย้ เสร็จแล้ว เอาใส่แก้ว ต่อไปก็เพิ่มแฟนต้า เจนชอบมันมากๆ เปิดฝา เปิดสิ อ๋อไม่ได้ผลนะ แบบนี้ก็ไม่ได้ ฉันลองทุกอย่างแล้ว อีนิดอย่านะ อ๋อ น้ำมันลมกระเด็นทั่วไปหมดเลย
Oh my god.
แต่มันอร่อยมากเลยนะ หวังว่ายังมีเหลืออยู่ เทใส่แก้ว ทีนี้ก็มาเพิ่มน้ำอัดลมรสแบล็คเบอร์รี่ ค่อยๆเปิดสำเร็จ เทใส่แก้ว ดูสิ น้ำแบ่งเป็นชั้นๆได้อย่างสวยงาม ทีนี้ก็มาตกแต่งกัน มีเจลรสเปรี้ยวแล้วก็ลูกกวาดเนส บีบเจลรสเปรี้ยวลงไปบนแก้ว จากนั้นก็โรยลูกกวาดนัสเป็นรสผลไม้เม็ดเล็กๆสีสันสวยงาม และก็เสียบหลอดรับรองว่าอร่อยแน่ เธอคิดว่าไงเวนส์เดย์ ว้าวทุกแก้วดูน่าอร่อยจริงๆด้วยหนูอยากลองแก้วนี้ก่อนมันดูไม่ธรรมดา วิปครีมอร่อยจังมาลองเครื่องดื่มกันอร่อยเกินคาด ต่อไปเราจะมาลองชิมเครื่องดื่มสายรุ้งอีนิดเป็นคนทำแน่นอน หวานจังเลยหนูชอบมากๆแต่ใครชนะดีอีนิดเธอเก่งที่สุด ว้าวจริงเหรอฉันมีความสุข ไร้สาระ เจนว่าเสร็จแล้วเหรอเรียบร้อยหนูต้องการเบอร์เกอร์ทุกคนทำได้หรือเปล่าสบายมาก อีนิดอ๋อได้ฉันทำได้ มาเริ่มกันเลยขนมปังแบบนี้ไม่อร่อย แต่ฉันมีโดนัท ฉันมีไอเดียดีๆแล้วฉันจะทำเบอร์เกอร์หวานๆใช้โดนัทแทนขนมปัง และไส้ก็ทำมาจากช็อกโกแลต มีช็อกโกแลตอันนี้แล้วก็อันนี้ ทีนี้เราต้องการซอส มาลองกันเจลรสเปรี้ยว Juicy Drop อุ้ยเปรี้ยวจังเลย บีบเจลลงไปบนช็อกโกแลต และจากนั้นก็ตามด้วยมาร์ชเมลโล่ ฉันอยากเพิ่มเส้นเยลลี่ด้วย และก็ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ มันต้องอร่อยจนแสงออกปาก เหลือแค่ประกบด้วยโดนัทอีกครึ่ง เย้ ฉันทำสำเร็จแล้วเวนสเดย์คิดว่าไง เอ้ย มันหวานเกินไป มาดูดีกว่าเบอร์เกอร์แสนอร่อยเป็นยังไง ขั้นแรกเรามาย่างเนื้อ โดยปล่อยกระแสไฟแรงสูง ใส่แว่นตา และปล่อยกระแสไฟ นี่แหละที่ฉันต้องการ เรามาย่างเนื้อกัน ดีงาม เนื้อของฉันพร้อมแล้ว ใส่ลงไปในเบอร์เกอร์ เอ้ย อ้าว มีกระแสไฟไหลออกมา โอ้ อย่ามาจับฉัน แล้วบอกว่าเราเป็นเพื่อนกัน ในตอนทำ challenge อาหาร เราไม่มีเพื่อน เบอร์เกอร์ของฉันต้องชนะ ตัดชีสให้เป็นฟัน เพื่อใส่ลงไปในเบอร์เกอร์ ทีนี้ฉันต้องการเยลลี่ลูกตาขาว ฉันขอนะ ขอบคุณ คนเก่ง ถึงไหนแล้ว จริงด้วย ใส่เยลลี่ลูกตาลงไป ทีนี้ก็พริกสีแดง มันเผ็ดมากจนตาลุกเป็นไฟ มันจะเป็นเขา สมบูรณ์แบบทีนี้ก็ลองได้แล้ว ว้าว ดูเท่มากเลย เจนลองได้แล้ว ว้าว เบอร์เกอร์ของหนูพร้อมแล้ว มีเบอร์เกอร์หวานๆจากอีนิดและเบอร์เกอร์ปีศาจสีแดงจากเวนส์เดย์มาเริ่มจากอันนี้กัน มีเยลลี่ลูกตาสุดเจ๋งด้วย หนูชอบมากๆอร่อยจังเลย ทีนี้ก็มาลองเบอร์เกอร์กัน อร่อยมาก หนูชอบ ดีใจที่ชอบ ทีนี้มาลองเบอร์เกอร์ของอีนิดกันเลย โดนัทแล้วก็เยลลี่ รู้เลยว่าทั้งหวานแล้วก็อร่อย อร่อยจังเลย หนูชอบริบบิ้นสีรุ้ง มันหวานแล้วก็เปรี้ยวในเวลาเดียวกัน โอ้ ฉันรู้ว่าเจนต้องชอบ อันไหนอร่อยที่สุดนะ หนูเลือกอันนี้ เวนส์เดย์ถามจริงในที่สุด ฮะ เวนส์เดย์เธอยิ้มเหรอ เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเธอยิ้มนะ และครั้งสุดท้ายไม่ฉันไม่ยิ้ม เย้ เวนส์เดย์มาเต้นกัน เจนวาดรูปเสร็จแล้ว ใช่ หนูวาดเสร็จแล้ว ครั้งนี้หนูต้องการแพนเค้ก เลือกได้ดีฉันมีแป้งสีพร้อมเลย รับคำท้า เริ่มจากตรงไหนดี ไม่ฉันเริ่มก่อน ติง ฉันต้องการสีย้อมสีดำ เยี่ยมแบบนี้แหละ บีบสีย้อมลงไปในแป้ง และผสมให้เข้ากันจนเป็นสีดำที่สมบูรณ์ ต่อไปฉันต้องการเข็มฉีดยา ดูดแป้งสีดำเข้าไป ทีนี้ก็บีบแป้งลงบนกระทะ ฉันจะทำแพนเค้กเป็นรูปใยแมงมุม มันสวยงามไม่เหมือนใคร จากนั้นก็วาดแมงมุมตัวน้อยๆ สุดยอด ฉันต้องการจานแต่ไม่ใช่แบบนี้ บีบน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่สีแดงลงไป และตอนนี้จานของฉันดูสวยงามจนน่าขนลุก วางแพนเค้กใยแมงมุมลงไปแล้วก็โรยด้วยน้ำตาลผง ให้เหมือนกับว่าเป็นใยแมงมุมจริงๆ วางแมงมุมไว้ด้านบน เสร็จแล้ว สมบูรณ์แบบ ทีนี้ก็ตาฉัน ฉันคิดว่าฉันจะวาดยูนิคอร์น มันสวยและก็วิเศษมากๆ เอาแป้งสีดำมาวาดโครงร่างของแพนเค้กยูนิคอร์นกัน เยี่ยม เป็นยูนิคอร์นที่น่ารักมากๆ วาดโครงร่างเสร็จแล้วก็เติมแป้งสีลงไป ตัวของยูนิคอร์นจะเป็นสีขาว ส่วนจมูกจะเป็นสีชมพู เอ้ย บีบแป้งไม่ออกอะเกิดอะไรขึ้น มันตันเหรอ เร็วเข้า ออกมาอ้าวไม่นะ หน้าฉันเต็มไปด้วยแป้ง อีนิดมีแต่เธอเท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้ แต่แป้งอร่อยมากนะ ฉันชอบ ถึงจะดิบก็เถอะอีอย่าแหยง อร่อย แต่เราต้องทำแพนเค้กให้เสร็จ เติมแป้งสีในช่องว่างทั้งหมด และแผงคอก็เป็นสีรุ้ง มันต้องสวยมากแน่ๆ ยูนิคอร์นของฉัน พร้อมแล้ว แค่ต้องกลับด้าน เอามาใส่จาน สุดยอด สวยจังเลย เวนส์เดย์เธอชอบไหม ฉันไม่กินอะไรแบบนี้แน่นอน เอาแพนเค้กไปให้เจนกัน ว้าว มันคือยูนิคอร์น โอ้พระเจ้า แมงมุมเหรอ น่ากลัวจังเลย เวนส์เดย์ทำสิ่งที่หนูกลัวอีกแล้วอ่ะ มันคือแพนเค้กแมงมุม แปลว่ากินได้ เจ๋ง อร่อยจังเลย
Cool.
ส่วนจานนี้คือยูนิคอร์นที่น่ารัก หนูอยากเล่นกับมัน ว้าว ยูนิคอร์นอร่อยมากๆ อีนิดทำได้ยังไงกัน ช่างวิเศษจริงๆเลย สุดยอด และก็เธอเป็นผู้ชนะแน่นอนอีนิด
I love you.
ยูฮูยูนิคอร์นเลิศที่สุด ไม่ยุติธรรมเลย